สวัสดีค่ะ มาพบกันอีกครั้งกับข่าวหุ้นในกลุ่มไลน์สไตล์พอดแคสต์แบบที่คุณไม่ต้องอ่าน ประจำวันที่ 30 เดือนกรกฎาคมปี 2563 วันนี้หุ้นตัวไหนจะขึ้นหรือหุ้นตัวไหนจะร่วงและหุ้นตัวไหนมีความน่าสนใจเรามาฟังไปพร้อมๆกันค่ะ แต่ก่อนอื่นรบกวนเพื่อนๆช่วยกดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe ให้กับช่องเราด้วยค่ะ และถ้าเพื่อนๆนักลงทุนพร้อมกันแล้ว มาเริ่มกันได้เลยค่ะ EA รุกโรงไฟฟ้าในลาวพลังงานน้ำ2โครงการ CBG ส่ง C และล็อกลุยนอกกำไรแรงปันเป้า SCC รอจังหวะดัน SCGP กำไรโต 33% ปันผล 5.5 บาท SICT ไมโครชิปไทยพงานโชว์กำไรโค้งแรกพุ่ง 583% STA กำไรโค้งหลังโต 2 เท่าผ่าปม STGT TPCH มีดีลลงทุนชีวมวลปลายปีกดปุ่มโรงไฟฟ้า Q3 หนุนงบเด่น ZIGA ออเดอร์ไหลเข้ายัน Q3 ปรับเป้ายอดขายออนไลน์ 100 ล้าน คุงยิ้มแก้มปริยอดครึ่งปีโต 57% ผุดโครงการใหม่ TVD บุกหนักครึ่งปีหลังเพิ่มลายอาหารที่พักโรงแรม ILINK ลุยชิงงานใหม่พันล้านยอดเทรดดิ้งพุ่งหนุน Q2 เด่น GSTEEL และ GJS ระอุจี้ทีมซีนีจี้แจงเพิ่มทุนเอื้อเจ้าหนี้ IRPC เล็งออกหุ้นกู้ 2.8 หมื่นล้านรองรับการเติบโตขยายธุรกิจ TPOLY เดินหน้าชิงงานใหม่ชูเป้าล็อกทะลุ 4,000 ล้าน CWT เตรียมลงนามโครงการกำจัดขยะต่อยอดสู่โรงไฟฟ้า คลายกฎ Non-Bank เข้าถึงโลน2 MTC ไตรมาส 2 โดดเด่น HMPRO 9 พ้นจุดต่ำสุดโบรกคาดงบไตรมาส 3 ฟื้น DCON ตั้งบอร์ร่วมทุนพัฒนาทาวน์โฮม 950 ล้าน SPALI ผนึกยักษ์ใหญ่สต็อกแลนด์ร่วมทุนรุกฐานในออสเตรเลีย และข่าวหุ้นที่น่าสนใจในวันนี้ก็มีเพียงเท่านี้ค่ะ หวังว่าเพื่อนๆนักลงทุนทุกท่านจะได้ข่าวสารแบบคัดเน้นๆสรุปแต่เนื้อไม่มีน้ำสั้นๆง่ายๆได้ใจความ ขอให้เราเป็นอีกช่องทางในการวิเคราะห์แก่เพื่อนๆนะคะ และฝากช่วยกด Subscribe เป็นกำลังใจให้ช่องเราด้วยค่ะและขอปิดท้ายด้วยประโยคคลาสสิกที่ว่าการลงทุนมีความเสี่ยงโปรดใช้วิจารณญาณในการลงทุนแล้วพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้สวัสดีค่ะ